สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาชมข่าว กับคุณประวัติทิเตชะยศกุลผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดอำนาจเจริญกับสำนักข่าวพัฒนาอำนาจเจริญครับสิบห้าท่านผู้ชมมาณห้องประชุมวัฒนธรรมจังหวัดอำนาจเจริญเมื่อเวลาเก้านาฬิกาวันที่สิบเจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้มีนายไพศาลอาถขันธ์ ประธานวัฒนธรรมจังหวัดอำนาจเจริญได้เป็นประธานกล่าวเปิดการประชุมคณะกรรมการ ครับ ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอแต่ละอำเภอเขาร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียงกัน มีอำเภอใดแน่ล่ะครับ มีอำเภอลืออำนาจอำเภอพนาอำเภอปทุมราชวงศาอำเภอ ชนุมานอำเภอเสนางคณิคมและอำเภอหัวตะพาน ตลอดทั้งอำเภอเมือง ครับ โดยมีนายวิสุทธิ์ดวงสิมาครับ วัฒนธรรมจังหวัดอำนาจเจริญกะให้ ครับ กำกับดูแลและก็ครับให้คำที่ปรึกษามือนี้ก็ได้มอบหมายให้ครับ นางธนพรจีนาพรครับผู้อำนวยการกลุ่มยุทธศาสตร์และเลขาเขาร่วมประชุมรายงาน ผลการดำเนินกิจกรรมที่ผ่านมาและเอ่อครับ กิจกรรม ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตลอดทั้งครับมีนายนิวัฒน์สุเสนรองประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดอำนาจเจริญก็ได้กล่าวถึงกิจกรรมต่างๆซึ่งเป็นกิจกรรมที่สำคัญสำคัญครับที่จะได้การ พัฒนา ครับตามนโยบายของรัฐบาลครับว่าจะเป็นกิจกรรมส่งเสริมวัฒนธรรมชุมชนอำเภอลืออำนาจ ครับว่าจะเป็นบุญคุณล้านและก็ครับเป็นอำเภอพนานี่ครับทุก ของกิจกรรมทุกกิจกรรมที่ ของวัฒนธรรมชุมชนครับ วัฒนธรรมอำเภอเพิ่นได้นำเสนอตลอดทั้งอำเภอปทุมราชวงศา เป็นกิจกรรมดีๆครับแล้วก็ครับกิจกรรมชุมชนซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งและครับกิจกรรมทางอำเภอชนุมานส่งเสริมวัฒนธรรม ครับชุมชนประเพณีอันดีงาม ยะคุ ครับแล้วก็ ทางอำเภอเสนาคณิคม ครับเป็นการส่งเสริมวัฒนธรรม ครับประเพณีชุมชนอำเภอหัวตะพาน อำเภอหัวตะพานอำเภอลือหรืออำเภอ ครับเมืองอำนาจเจริญนี่ครับโดยครับท่านประธาน วัฒนธรรมเพิ่นก็ได้กล่าวชื่นชมขอบคุณทุกท่านที่ได้ร่วม ด้วยช่วยกันขับเคลื่อนเพื่อส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณี ให้มั่นคงให้มีความเจริญยิ่งขึ้นของจังหวัดอำนาจเจริญ ครับโดยมีนายประวัตินิธิเตชะยศกุลครับคณะกรรมการสภาและฝ่ายประชาสัมพันธ์ก็ได้นำนี่ครับในกิจกรรมต่างๆครับข่าวสารมานำเสนอให้ทุกท่านได้ ชมได้ ยินแต่ก็ครับประชาชนก็ได้ครับชื่นชมครับสภาวัฒนธรรมจังหวัดอำนาจเจริญที่เป็นการส่งเสริมสืบครับทอดประเพณีอันดีงามนี่แหละครับก็คือครับเป็นการพัฒนาครับวัฒนธรรมครับ